พระดีสุดยอดครับพี่ชัดพล
แล้วแบบนี้ยุคต้นด้วย นี่งานเลี่ยมที่ตีเกลียวแบบเนี้ย ขนาดพอดีกับองค์พระเนี่ยแท้อัตโนมัติผมจะบอกให้ ปู่จันฉลกหลำแท้ๆเนื้อจะเป็นแบบนี้ ตกไปในทะเลปลาฉลามยังไม่กัดเลย
ใช่ โอ้ แถวบ้านพี่อิมซา
เก๋เต็มเลยปู่จันฉลกหลำมาถ้าแท้ต้องแบบนี้
แจ็ค
มา กล่องนี้ แม่ ผมบอกเลยนะถ้าคุณไปเจองานเลี่ยมแบบนี้นะ แท้ออโต้ นี่งานเลี่ยมที่ตีเกลียวแบบนี้ ขนาดพอดีกับองค์พระเนี่ยแท้อัตโนมัติ เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ถ้าเราเห็นบ่อยๆก็เป็นเงิน ถ้าเป็นนาคเนี่ย คือแท้เลยเพราะนาคเนี่ยเป็นเขาเรียกนะ สมัยก่อนเขาพอเวลาทองราคามันแพง ถ้าเอามาเจือให้เปอร์เซ็นต์ทองน้อยลงเป็นนาคเนี่ย มันจะถูกลงหน่อย
อืม
ที่เขาบอกโอ้ยแขวนใส่แหวนนาคระวังฟ้าผ่าตายใส่ทองถูกฝ่าเร็วกว่า แต่สมัยก่อนไม่มีตังค์ซื้อทองไงนาคมันถูกกว่าก็เลยมีแต่แหวนนาคไง
อืม มา โหงานเลี้ยงแบบนี้เก่ามาก
พร้อมยัง
ลีลากุกไหนครับพี่ทัชชัย เก่า <coughs> เก่าพี่
ปูบุญ
ใช่ป่ะ หนูว่าอยู่ ปู่บุญครับพี่ปู่บุญครับ พี่ไพบูลย์บอกกำแพงเพชร
นี่ถ้าเลี่ยมแบบนี้สบายใจได้ อ่ะ
พี่ทัชพลบอกองค์สามเหลี่ยม ที่จับขอบทองแน่เลย ตกใจ เท้าพี่สันขวัญแท้สบายใจสอนดูด้วยสุดๆ
นี่
ไป
ร้านนี้อยู่ที่ไหนต้องอยู่กรุงเทพแหละ
ใช่
ลีหยิด นะครับ
ลียิต
แบบนี้ไม่ใช่ ถ้าถามผมที่ไหนนะ ผมก็ยังเชื่อปู่บุญ แต่บางคนจะไปเล่นปู่โต๊ะมันเก่าเกินปู่โต๊ะแบบเนี้ย
เก่าเกินพี่โอ้โห ไล่ตรง
ไม่ถึงพระกูครับ
ไม่ถึงพระกู้ครับพี่
แบบนี้เป็นยุคพระเกจิ
พระปู่บุญก็ต้องยุคต้นครับอาจารย์
นี่
ลีลาห้ามลืมนะพี่ฤทธิลง
พี่ชาติพลเอาเงี้ย พี่ชาติพลถามด้วย ถ้าองค์เนี้ยพร้อมเลี่ยมพี่ฉัตรพลเอานะผมเอา12,000
เอา12,000ครับพี่ปอมบอกลีลา เอา12,000ครับพี่ ชาติพล ปิดแน่นอน พี่ชาติพลชอบ
นี่พร้อมเลี่ยมด้วย
ปิด12,000พี่ชาติพล ลีลาโอ้โหพี่ๆข้อลีลาเยอะมาก
ปู่บุญ
พระดีสุดยอดครับพี่ชัดพล
แล้วแบบนี้ยุคต้นด้วย เนี่ยเลี่ยมแบบเนี้ยเข้ารูปแบบเนี้ย คุณสบายใจได้เลย นะครับ โอ้โหลีลาปู่บุญถ้าเนื้อยาก็เป็นล้านเนื้อดินก็เป็นแสน พร้อมยัง พร้อมแล้วหัวใจรัวๆมา2 นาที เนี่ยครับพระแห่งความเจริญก้าวหน้าครับพระลีลา เอาละเพื่อนๆ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ คำว่าเริ่มขึ้นแล้ว
โหแล้วนะแล้วงานเลี่ยมวินเทจแบบนี้นะ ให้คุณไปเจอเพราะอันนี้เขาทำเขาลูกไปใส่องค์อื่นไม่ได้
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทครับไปครับเวลาเดินแล้ว
แล้วหน้าแบบนี้หน้างานโบราณแบบนี้เลี่ยมไม่ต้องมี 40-50 ปี
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับเปิดแรกมา
โอ้โห
22,000 บาทแล้ว ตอกลายตอกเป็นลายเอา
จีนนะ นี่คือการเลี่ยมโบราณถ้าละพระแบบเนี้ยถ้าพระ อะไรก็แล้วแต่เลี่ยมแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคคือแท้ออโต้
มา 26,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับมา 28,000 บาทมา 30,000 บาทแล้วเนื้อนี้ทันสบายสบาย อยู่ที่ 30,000 นะครับ
นี่ถ้าเก๋คืนเพิ่มมาอีก100,000โอ้เพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าปู่บุญวัดกลางบางแก้วพร้อมเลี่ยมราคาที่ใส่อยู่ถูกกว่าเจ้าสัวสอง เนี่ย พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวแล้วพระแบบนี้เฮียเขาหวงยิ่งนานยิ่งเข้มข้นเห็นไหมเพราะยิ่งเหลือยิ่งเป็นพระเข้มข้นครับ
มาที่ 32,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายลีลาเขาเล่นกันแสนกว่าพี่ กิตทัศน์อยู่ที่
นี่
32,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายโอ้พี่พัฒน์คนมา 28,000 ไม่ทันนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่
คุณมีเวลาแค่อีก 30 กว่าวินาที
32,000 บาท มา 33,300 ครับ ราคาสุดท้ายครับ
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับผมบอกเลย
33,000โอ้โห มา 35,000 อยู่ที่พี่พรเปาเรศนะครับ 35,000 บาทแล้ว
พระแบบนี้กับราคานี้ พระแบบนี้นะคนที่ร่ำรวยนะครับคนที่เป็นใหญ่เป็นโตเขามีของพิเศษทั้งนั้นไม่มีหรอกครับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยไม่เล่นของ นะฮะแล้วของที่จะเอาไปใช้พุทธคุณน่ะให้ได้โอกาสก่อนเขาให้ชนะเขามันต้องของที่ดีกว่าเขาจริงๆครับ ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
มาที่ 35,500 ครับราคาสุดท้าย
นี่เป็นฝันร้ายของผมหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ที่ 35,500 นะครับ ลีลาผู้บุญวัดกลาง
เฮ้ย
มา 36,000 บาทแล้ว ราคานี้นะพี่ทวีลอยมา
พี่ทวีได้พี่ทวีลอยมาเลย
อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เท่าไหร่นะ ปู่บุญสามมือดอกพร้อมเลี่ยม
36,000 บาทครับ
เลิกเถอะพวกเรา
ปิดแล้วนะครับ ใช่ครับพี่ทวีชอบเก็บปูบุญ ปิดที่พี่พรเปาเรศนะครับ 36,200
พี่พร เนื้อเผาผ่านสองสีด้วยนะไปต่อไม่เป็นเลยแบงค์เว้ย
สุดๆ ทูโทน
ไปต่อไม่เป็นแล้วจริง ไปต่อไม่เป็นแล้วเอาจริงเนี่ย30,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้พระปู่บุญราคาเท่ากับพระใหม่ไปแล้วเหรอ ผิดที่เราเนี่ยแหละ พี่พรไม่รับพระโมตังให้ 5,000
สวย ยินดีด้วยพี่ฤทธิลงเมื่อคืนพี่นิติพัฒน์เหมาสำริด พี่ณัฐวัฒน์กด
วางไม่ลงอ่ะ
พี่ก็บอกว่าขอของขวัญให้ผมหน่อยพระดีราคาถูกครับพี่ทัชชัย
ใครขอบางกระทิง ใครขอบางกระทิงผมมา
พี่ทวีหายยังครับ
เอาจริงๆนะพี่ทวี รอนัดผ่าตัด เปลี่ยนกระจกตา เพิ่งคุยกับพี่ทวีวันนี้ หมอห้ามใช้แสง
โอ้โห
หมอห้ามมองแสง นะครับ ระหว่างก่อนนัดผ่าตัด เอ้าปิดท้ายด้วย กรุบางกระทิง ที่สุดของที่สุดของแจ้ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แล้วเพี้ยนด้วยนาทีเดียวด้วย
คนกาขอกาให้พี่แดนคนไกล
ครับนาทีเดียวด้วย
นาทีเดียวครับบางกระทิงเปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว
นี่
มา 15,000 บาทที่พี่พัดมงคลครับ รบกวนอาจารย์ซองหลังองค์สำริดให้หน่อยได้ครับพี่วิวิทย์แก้ม อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่คือนะกรุบางกระทิงตรงยุค เราดูการเลี่ยม
อยู่ที่
นี่
15,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วนาคสมัยก่อนเปอร์เซ็นต์ทองสูง
มา 17,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่บางกระทิงตรงยุคแล้วขอโทษครับไม่หักไม่ซ่อมด้วย ร้านทองสมัยก่อนเขาตอกโค้ดทั้งหมดเลยนะ
มาที่ 17,000 บาทแล้ว
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว นี่ กุบางกระทิงถึงยุคนะเนื้อหยิบมาก็เข้าใจง่ายแบบนี้
อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห เลี่ยมก็หมื่นกว่าบาทแล้วพี่ เลี่ยมก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
มา 18,000 บาทมา 20,000 แล้วนะครับ
เลี่ยมก็หมื่นกว่าบาทแล้วพลาดไม่ได้เลยบางกระทิงไม่หักไม่ซ่อม ยุคต้น
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มา 21,000 บาทแล้ว อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย โอ้ย โอ้โหพี่เรียบของด้วยอยู่ที่
โอ้ครับ
21,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ตัวเปล่ายังไม่ได้เลยวันนี้พ่อพาเลยโอ๊ตบางแพบางกระทิงนะ ยุคต้นพร้อมเลี่ยมเท่าไหร่นะ
พี่นิติพัฒน์มาที่ 22,000 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
22,000 พี่ โอ้โหจะเป็นลม ปิดแล้วนะครับ
นี่พ่อพระเลยนะโอ๊ตบางแพเนี่ย บางกระทิงยุคต้นเท่าไหร่นะ พร้อมเลี่ยม
โอ้ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่นิติพัฒน์นะครับ 22,000 บาทโอ้โห
บางกระทิงนะยุคต้นนะ ยุคต้นก็ 3-4 หมื่นแล้วนะพระตัวเปล่า นี่พร้อมเลี่ยมด้วย น่ารัก เนี่ยสังฆราชแพรเนี่ยถ้าที่เก็บเป็นเมื่อจะเห็นนะ อันนี้ กิ่งนะ พุทธโฆษาจารย์ ตอนนี้ท่านเป็นพุทธโฆษาจารย์อยู่ นะอันนี้อยู่ผมนานมากๆ นี่ พระชัยฐานสูง
มาเลยมาเลยมาเลยดูเนื้อก็แท้แล้ว
นะนี่พระชัยฐานสูง
โคตรคลาสสิก องค์สุดท้าย โอ้โหพี่ทำใจได้ไหมนะที่ตรงนี้ โอ้โหตามเต็มสูตร
นะนี่พระชัยฐานสูง
เป็นแสนครับองค์นี้
ไม่อันเนี้ยคือใช้ในด้านให้อยู่เหนือคนอื่น นะครับก็บางอย่างผมเก็บยาวเพื่อนๆก็รู้อยู่
พระชัยมีจานด้วยพี่ณัฐวุฒิ
ครับ นี่ กิ่งขังราชแพรตอนที่ท่านยังเป็นพุทธโฆษาจารย์ นี่ยังเจอเหรียญพ่อค้าอีกเหรียญหนึ่งเนี่ย พ่อค้ายปี09เนี่ยโหสวยมากพ่อค้ายนี่เทพเจ้าแห่งนครศรีนะ
ใช่
ผมจะบอกให้พ่อค้ายนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ พิธีปลุกเสกสมัยก่อนนี่ขาดพ่อค้ายไม่ได้เลยนะ ถ้าพระใต้ขึ้นมาเนี่ยคู่กับปู่ทิมอ่ะก็ต้องพ่อคล้ายนะ
เอาเท่าไหร่พี่
มาปลุกเสกมันปกเอา 2,500
เอา 2,500 พ่อคายพี่วิแก้มบอกว่าได้ความรู้และรอยยิ้มทุกวันครับ
ครับยิ้มแก้มปีกันละวันเนี้ย
พี่สุภชัยย่องหินปิด 2,500 ครับ
นี่เราดูดิผิวน้ำมันก๊าซสวยๆ
25 ศตวรรษสวยๆสักองค์พิชาติชัย
เนี่ยเห็นป่ะ
พาคุณแผนชมตลาด
คุณแผนชตลาดพ่อกลวย ไม่มีใครให้ราคาผมผมเอา 3,000
เอา 3,000 นี่คุณแผนชมตลาด
จริง ผมเอา 3,000 นี่ เอา 3,000 บาท
คุณแผนชมตลาดพ่อกลวยพี่
ใช่คือเวลาคุณไปเดินในที่สาธารณชนคุณก็จะมีมหาเสน่ห์ เป็นอย่างอัศจรรย์
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 3,000 ครับขอบคุณรายการนี้ครับดูตั้งแต่เริ่มความรู้สุดๆพระชัยในเรียบไม่แบ่งหรอโอ้โหคนเข้าเยอะมาก อยากได้อย่างนี้
นี่ฮะ คุณแผนชมตลาดพ่อกลวย เท่าไหร่นะ
3,000 พี่
เอาไว้แขวน เนี่ย ต้องเอาไว้แขวน อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อศรีไพรหุบรักว่างๆมาเล่าให้ฟัง
พอคลายวาจาสิทธิ์ใจ
ถูกต้อง พระเหรียญเก่าๆหายากๆอะผมเก็บหมดนะอันนี้ก็หายากเพราะพวกบ่อตะกั่ว98ผมว่า
กรุนางตาพี่อิงซ่าบ็อกเซอร์
อันนี้เป็นนี่ไง ปู่จันฉลกหลำ ผมจะบอกให้ ปู่จันฉลกหลำแท้ๆเนื้อจะเป็นแบบนี้ ตกไปในทะเลปลาฉลามยังไม่กัดเลย
ใช่ โอ้ แถวบ้านพี่อิมซา
เก๋เต็มเลยปู่จันฉลกหลำมาถ้าแท้ต้องแบบนี้
แจก เท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ผมจะบอกให้นะเนี่ยคือ ผงของท่านเนี่ยทำออกมาเป็นด้านเมตตาสุดๆเมตตาคือเขาเมตตาไม่ฆ่า เมตตาคือเขาอยากชุบเลี้ยงเมตตาคือเป็นมหาเสน่ห์อยากอยู่ชิดอยู่ใกล้
ขุนแผนแดนใต้
ปู่จันฉลกหลำเอารายการสุดท้าย นะนาทีเดียว
นาทีเดียวเปิดแรกมาเวลาเดินครับ พิมพ์เริ่มไปแล้วมาครับเปิดแรก 3,000 บาทเวลาเดินแล้ว
แล้วนาทีเดียวด้วยนะ
ปูจันทโลกหลำ มาที่
นี่
3,000 บาทครับ
นะขุนแผนแดนใต้เหมือนจะเจอเยอะแต่ที่เจอเยอะไม่ใช่เนื้อแบบนี้ จะเป็นยุคปลายยุคอะไรไม่รู้แต่ถ้ายุคต้นเนื้อแบบนี้หยิบมาเข้าใจเลย นี่ครับ นะคำว่าเป็นเมตตาก็คือคุณไปเจอใครเขาจะฆ่าคุณเขาก็ไม่ฆ่าก็จะตกทะเลปลาฉลามไม่กัดอ่ะคุณคิดเอาดิแขวนปู่จันฉลกหลำเนี่ย
มาที่ 3,000 บาทครับมาที่ 4,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ พิมพ์นี้หายากกว่าพิมพ์สมเด็จครับ นี่คือปู่จันทร์
เนื้อเยอะกว่า
พิมพ์ซุ้มประตูพักดีปะ ราคาไม่ไกลเกินตัวสมชายาขุนแผนแดนใต้ ลองแขวนดูครับ อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับพี่ปีเตอร์ เท่าไหร่นะ
4,000 บาท
ขุนแผนแห่งแดนเกาะพะงัน 4,000 ให้ได้อย่างนี้สิ คนอาจจะเจอเก๊กันจนบ่อยแล้วไง
ใช่
แท้นี่คือแบบนี้
อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย โอ้โห มา 5,000 บาทที่พี่อิมซ่าบ็อกเซอร์ครับ
อ๋อวันนี้ พี่อิมนะ
อิมชอบ
ชอบ
ปู่จันทร์ ปิดที่พี่อิมซ่าบ็อกเซอร์นะครับ 5,000 บาทถ้วน
อยากให้ส่องเนื้อ
โอ้ยจีด
ถ้าเนื้อแบบนี้คือเข้าใจง่ายดี ผมชอบเนื้อแบบนี้นะ แต่ดูดิศิลปะ หน้าตาองค์พระคมชัดลึก ครับพี่ปีเตอร์ก็ขอบคุณด้วย มีความสุขกันไหมครับคืนนี้ อะไรที่ตับผมหายบ่อยๆเนี่ยโหปูบุญน่ะ หยิบปูบุญมาดิแอดมินนะครับ
อาจารย์เคยเชิญได้ดีน้ำมนต์หลวงพ่อเขียนมั้งไหมครับ
นี่ จีสุด ปูบุญ ราคาเท่าไหร่นะ30,000 ฟ้า
30,000 ฟ้า โอ้โหหนึ่งครับ
โอ้โหเพื่อนๆนี่ฮะ
ยินดีด้วยค่ะพี่อิม รักรักรักครับพี่พรปเรศพี่อิมสุดยอดครับ
อันนี้นะตัดห่วงให้ร้านตัดห่วงนะแล้วเลี่ยมทั้งเลี่ยมเดิมเลยจะคลาสสิกมากผมบอกให้ ให้ร้านน่ะตัดห่วงบนออกแล้วให้ร้านเลี่ยมทองเนี่ยทับเลี่ยมกรอบเดิมเนี่ยคลาสสิกมากๆครับเพราะเลี่ยมเก่าบ่งบอกถึงอายุของพระด้วยได้ด้วยเช่นกัน อ่ะถ้าประทับจิตประทับใจกันแล้ว ในค่ำคืนนี้ นะครับ
พี่พรเก็บของดีๆไว้ให้แล้วครับพี่วิวิทย์แก้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ คือพอเวลาหาพระ เด็ดๆไม่ได้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม ไลฟ์ก็จะเขาเรียกนะเสียงไม่ดัง แต่ถ้าเวลามีพระหายากๆมันจะเสียงดัง แล้วพระก็ไม่ได้หาง่ายแล้วอะพระแท้น่ะพระยอดนิยมมันเขาเก็บกันจนหมดแล้วจริงๆ